พ่ออีมีโสเรียนขึ้นทั้งเฮียนมันลงมาไป
พี่ขาวสองคนสวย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 
สวัสดีค่ะจิ้มได้เลยนะคะมาร์กอยู่ตะกร้าที่4นะคะสวัสดีนะคะ ธนัชชาสวัสดีนะคะ เดี๋ยว
ผู้ชายสองคนมานี่ผู้ชายสองคนมานี่ ผู้ชายสองคนมานี่
ว่ามาร์กหน้าอยู่นะคะ
กัดแล้ว มา
นอนดึกนอนดึกเราก็ต้องหาตัวช่วยด้วยนะคะ ครีมอุ้มรักตอบโจทย์สุดๆนะทุกคนมาร์กก็ตอบโจทย์นะนอนดึกทุกมื้อไม่นอนตี 1ตี 2ทุกมื้อ
เดี๋ยวก็จะให้คำนิยามของว่านอนดึก พี่น้องเคยไปดึกบักม่วงอยู่ทงบ่
โอ้ยกูจะไปเห็นเล่ากันนะว่าซ้ำเนาะโอ้
พวงบักม่วงกันนะ
เนาะ
บ้านข่อยเอิ้นดึกบักม่วงเด้อ
เดี๋ยวก็เห็นต้นบักจีนจำไม่ค่อยบ่
อันนี้เอาเว้าเรื่องนอนดึกก่อน
เพราะเป็นบักม่วงเจ้าขั้นดึกได้แบบนั้นต้องบักม่วงรอซี่ต้องมีกบบักจีนจำน้อย
แล้วก็นอนนอนหงายลงแล้วก็ยืน
ๆมันเป็นกลุ่มตระกูลเบอร์รี่อ่ะ
ค้อน
เนี่ย
ว้ายมาเบอร์รี่หยัง
หน่วย มันก็หน่วยอะไรเบอร์รี่สักอย่างเนี่ยหน่วยมันเป็นหวานๆหน่วยสุก ฝาดฝาดพอดี
เออผมเคยเห็นนี่หน่อยมันเคยเห็นแต่
โอ้ก็เห็นหน่วยมันก็กินประจำหน่วยก็กินจำซุป
เคยเห็นแต่ต้น เคยเห็นแต่ต้น
แต่ว่ายอดมันนี่กินกับเจียว เจียวบอง ใช่ มันฝาดฝาดคล้ายๆผักกระโดนน่ะล่ะหนูแต่มันเป็นต้นเตี้ยๆ
หอมผักกระโดน
เพราะ ใหญ่ก็บ่เกินหัวเข่า ผู้ใดรู้จัก ผู้ใดเกิดลุ่มแม่น้ำชีจะรู้จักมันหลาย คอยเป็นสาวลุ่มลำน้ำชีได้เนี่ย
ข้อที่
สาวลำน้ำชีได้เนี่ย
ข้อที่ความหลังมันตุก
อภิมนแค่เราก็ลองให้ข่อยนั่นล่ะ พระอกหักจากผู้สาวลำน้ำชี
หัวใจ
สวัสดีค่ะแม่กินใจดีขอบคุณนะคะ ต้อง
ถ้าลำคน
ซื้อกระบะ
ตั้งใจ
ลองฉี่ที่บ้าน ทุกอย่างมีหมดค่ะแต่พวกมันไม่ทำมันจะทำใส่พรมเท่านั้นพวกนี้มันสารเนียค่ะหมาตั้งแต่แม่มันนี่แหละไม่ทำซื้อทุกอย่างเพราะมันจะชอบพรมเช็ดเท้าไม่รู้เป็นอะไร มันคิดว่าเป็นอาณาจักรของมันหรือไง มันอยากไปอยู่วัดถ้าอยู่วัดกูอยากรู้นักมีพรมเช็ดเท้าพวกมึงฉี่ไหม มีสีเหลืองอุยหุยผลหลวงพ่อแล้วเสือ อีมีนี่แหละพาหมูเห็ดบอกฝากกับมะเหี่ยวใส่ผมเช็ดเท้าน้ำกรดอีมีนี่แหละ อีนางท่องมีนี่แหละมันมาอยู่ก่อนหมู อะไรมันก็สอนหมูไปเถอะอีนี่ เมื่อวานนี่เนาะไอ้นกมาถ่ายเป็นยังเถอะ คอยบอกมึงจากการผัวมึงเองมึงอยากทำมึงอะไรคุ้มข่าวฟ้า ไอ้นกว่าเจ้าก็สั่งมันได้ สั่งได้ตัว เอาเบ่มันเป็นไรงับผัวมันอ่ะ
นั่น
ผัวมันเห่า
นู่นเรื่อง
มึงจัดการฝ่า ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนกยลดาทึ่งเลยเมื่อวาน
แม่เห็นกบแม่เห็นกบบกอยู่หน้าปะ
เออ
ไปซื้อ1,000
กกบกผู้ใดเจ้าคือเอาไปซื้อฮอดปั่น1,000ปั่นนั่น
กบบกก็เจ้า
ซื้อมาหยัง
ไปอ้อมหมดเลย
ฮะ
อ้อมเหมือนยืนต้นนั่นแหละ
เอามาใส่บัดเนี่ย
อ้อมไปเอาน้ำมันจับออกไปตีฟังเขาเจ้า
เดี๋ยว ฟังไหน
ฟังเขาเจ้า
กกว่าบวกเพิ่นมันอยู่ในหน้าเพิ่นซื้อ1,000ถ้ามันยืนต้นในหน้าเพิ่นก็เป็นของเพิ่นตัว
มันอยู่ตรงนั้นเนี่ย อยู่ตรงนี้นะ เปิดเลย
เราที่มีอันไหนใส่ซิดได้แบบนี้เนี่ย
เอาก็ซื้อเอาเลยเหรอซื้อแล้วเรียบร้อย
ซื้อกกว่าบวกว่านี่แม่
เนี่ย
อยากเคี่ยวเอียงคือควายคืองัวติ
ผมบ่อยากให้มันผมบ่อยากให้เขาเจ้าปั๊ม
มันก็ต้องปั๊มอ่ะเพราะสั่นเข่ากับบางงามอ่ะมันเป็นโฮมอ่ะมองใดเป็นโฮม
เขาใส่ประโยชน์หลายกว่านะ
จะใส่ประโยชน์อย่างมันเอากกบวก
เอาคอยให้มันเป็นโฮมอยู่หัน
เป็นไรเจ๊ขอบคุณค่ะยืนยันตะกร้ามาได้เลยนะคะ
ได้เพียงหน้าไหม
ถูนแล้วพี่น้องผัวไปซื้อกกใหม่1,000เขาเจ้าที่ปั๊มทิ้งมันไปเขาปั๊ม ผู้อนุรักษ์โอ้ยพอยอดใช้
ไปศีลแต่งาทั้งข้าเจ้างาทั้งเฮาบ่ต้องศีล
เมื่อกี้ใครมาจองพรมใหญ่นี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 ่มีแล้วเนี่ยมีรอยแล้วเนี่ย มันเป็นอะไรนักหนา ฮะ มันเป็นอะไรจะให้สะอาดจะได้หอมบ้างไม่ได้หรือไงบ้านหลังเนี้ย มันทำไม่ได้หรือไง ฮะ มันมีสี่กุมารนะมันต้องสกปรกใช่ไหม มันจะเยี่ยวน้อยเดี๋ยวก็เอา ใครทำเมื่อกี้ด้งบอกมาใครทำอันนี้ของใคร
โอ้ยไม่ตก
ใครทำยายถามว่าใครทำด้งเหรอ เฮ้ยขึ้นลบตาบอกด้งขึ้นลบตาเถอะ มันมองไหนลบไม่ใช่ด้งเหรอใช่ด้งไหม เดี๋ยวสอบสวน ผู้ใดว่าขึ้นลบตา สวัสดีน้องกุมลค่ะสวัสดีพี่ยอมค่ะสวัสดีค่ะ ว่า ผู้บ่าวไพ่กระเป๋าไพ่ สาวกับมาบางใดผู้สาวมาเก็บเอาขวดที่เจ้าทิ้งไว้หันแล้ว
อ่า ดีละ ก็เจ้า
โอ้ยถ้าเป็นแม่นะพี่เอ้ยมือนี่นะแม่ขี่หอดอันพิษณุโลกเนาะฮาเล่นะอะไร <laughs> กันอยู่แบบนี้แต่ว่านี่ไปวะ
ฮัลโหลป่ะปะ ว่าเดี๋ยว ขึ้นได้ไหม
เออ แม่ไปให้คนนั้นเบ้าให้ได้ได้แม่ต้องขี่ไปได้เหมือนกันงูตัวอีก เสียตุ้มจ้ะแม่
โอเคโอเค
แล้วฮัลโหลอย่างเดียวละเสียตุ้มนะแล้วสั่งงาน
โอ้ยประเภท
เมื่อนั้นนั่น
ใส่หัวไหลจนหัวงอกกัน
เมื่อนั้นแม่เชื่อถามเจ้าสั่งแล้วหรืออย่างก่อนแล้วก็สิเบิ่งไหลข่อยว่าสั่งหรือคิวสีทองข่อยว่ามันซาร่าวะ มันต้องเฮ็ดนี่แม่คือของพวกเจ้านี่แม่จังสีนี่จังสีของว่าในเชื่อเขาใส่สีอะไร
บ่รู้
สีหยังคิวเขาอะ
บ่รู้
เขาแต่งออกทองนิดๆน้ำตาลนี่ส้นนี่เขาแต่งทนนี่เนี่ย ผ้าม่านมันสีนี่เลยหอยเชื่อน้ำตาลอ่อนนี่แต่ของเขาไม่เป็นสีเทาของเขามันได้แค่ขาวเทา
ทำเนี่ยว่า
แล้วก็เทาเข้ม
อืม
หรือดำ ในการแต่งโทนสีเทาน่ะมันแต่งยากกว่าสีทองอีกนะพี่บอกให้ เอาดีๆทองเนี่ยเอาน้ำตาลมาแอบตัดได้เลยสีน้ำตาลทองสีครีมนั่นสิ
อืมเดี๋ยวแม่เขาสิ
เจ้าบ่เคยเฮ็ดงานศิลปะบ่เจ้าคือโคตรศิลปะเลยอ่ะ
ลูกน้องไปท่าสีแล้วปุ๊บไป ให้ลูกน้องมั่งนั่งร้านทันทีเดี๋ยวนี้ โอ้ งานเบิดแล้วก็จังให้กระจกเข้ามา
ม่านเขา
เดือนหน้า แค่นี้จบ
ข่อยสิบิววิดีโอไว้ข่อยเห็นของบ้านของเชื่อมันบ่ตีปานนี้ ให้เขาให้บิวได้บ่
แล้วแต่เราจังสิคิดออกของเจ้าของว่า
บ่หรือว่าเฮาซื้อของเขาแล้วให้เขาเติมช่องมา
ได้เงิน
ให้มันจู
ได้เงินเพราะว่าแผ่นตรงนี้มันเป็นแผ่นนั่น
ตอนแรกข่อยแอบว่าสิบิวแบบมินิมอลเพื่อกันบ่เห็นโต๊ะอาหาร มันบ่ดีเด้เดินเดินเข้ามาแล้วเห็นโต๊ะอาหารเลย
เอ้าไม่ได้ตัวเอวอยู่แล้วกั้นอยู่แล้ว เฮ็ดเป็นกระ
แล้วเฮาให้เพิ่นบิวเป็นแนวตู้โชว์
เออ จะเป็นกระจกใส
บิวตู้โชว์ป่ะ
อืม
ก็ได้เด้อนะ
งาน
ของอีกีกับบิวแต่หน้าทีวีเขาบ่
เนี่ย
เขาว่าเขาอยากสีดำเตียงสีดำนี่บิวได้ไงวะ สำเร็จรูปก็ได้แต่ว่าข่อยเบิ่งอยู่ห่างมันบ่มีสีดำอันที่เป็นบุหัว
ได้ ดำ
คิดบ่ออกข่อยบ่ค่อยมีศิลป์ในการบิวห้อง ต้องคือเอาแบบไปเลยว่าเอาอันนี้แต่พอแล้วราคามันก็สูงเหมือนถ้าเฮามาจับนิดผสมหน่อยอ่ะมันได้อยู่
อืม
มันต้องอาศัยพวก interior
เฮ็ดสถานเลยอะ
นะ
มันแล้วเด้อ
นี่ได้ interior เจ้าแม่คืออยู่น้ำเจ้าอยู่มันคือมาบอกกับแบกถังข้าวสารหนีอยู่มันว่าเห็นไหมเนี่ยถังข้าวสารออกดูดีไหมเนี่ยมันว่า
อืม
ดูดีอยู่มาแบกให้แน่อีพ่อว่าเอาคือว่าออกให้แม่เนี่ยหมู่บ้านใครเอาออกแม่ แม่นี่เหลียวโอ้โหเยี่ยมมากกว่าสัน <laughs> โอ้ interior เพิ่นท่วงแล้วเพิ่นก็บอกว่ามันควรเอาออกว่าซั่นแต่กูเป็นคนแบกนี่พี่ อยากได้สบู่ค่ะหมดพอดีจิ้มเลยค่ะพี่อรนุช ดีขึ้นแล้วค่ะพี่ดีขึ้นแล้ว หนาวบอกว่าโอ้ยกรุงเทพมันสิหนาวใช่พุ่มหนาวสิพี่ จิ้มได้เลยค่ะสบู่อยู่ตะกร้าที่3 2ก้อน212 บาทคุ้มสุดๆจาก190เด้อ พ่อจอเข้าใจมาค่ะลูกชายน่ารักนะเขาบอกเรียกว่าเอาถังข้าวสารออกทำไมว่าเขาหนาหักอยู่เขาไม่ได้จุ่มซอยข่อย ข่อยเป็นผู้จุ่ม คือว่าพ่อตุ้มน่ารักแม่อุ้มน่ารักกว่า พ่อตุ้มมาทำกับข้าวทำนู่นนี่นั่นเนี่ย
บ่มี
บ่มีดอก
บ่มีแนวคิดดีจังซั่นบ่มี
พี่อิวน่ะสัว เดี๋ยวพี่อิวเขาน้อยใจแล้วเห็นไหม ย่องแต่ลูกได้แม่เขาภาษาเขามานั่งว่าเอาถังข้าวสารมันเป็นอุปสรรคต่อสายตาเขาแม่
ผู้ใดก็ว่าได้
เขาบอกเขาเรียนมา
ผู้ใดก็ว่าได้ตัวว่าแบบนี้
คุณลูกชายน่ารักนะ
ฮัลโหลครับ
สิ้นเดือนสิสร้างอยู่เด้อสบู่ขอบคุณค่ะ
ไอ้ ไล่สีภายในผมนะ
คุณนะเถอะ บอสพีบอสยูน่ารักคนน่ะเขาบ่ได้สั่งอย่างกับว่าเขาน่าฮัก
ไล่สีภายในผมเด้อมึง
บัดผู้สั่งเพราะว่าน่าฮักแม่ย่องนั่นอย่างบอสตุ้มบอสอุ้มน่ารัก
เดี๋ยว สี ต้องการสีหยังไง ร่องพื้นมีบ่หยังโก้บ่หยังแล้วก็
เจ้าบ่ได้เป็นบอสไหมวะ
สีจริง
ลูกบอกแม่ทำค่ะแมนคอยละเมียนมาวัน
โอ้
สวยงามอลังการสะอาดแล้วสุยามาใหญ่ตื่นสามาใหญ่คือเราสุใหญ่อย่างตื่นกินมามาใหญ่พร้อม
เอาสีจริง เจ้าทายเบอร์ไว้ผมเลยนะผมลืม บัดนี้ข้างนอกใส่หยังเนี่ย
วันหลังเขาทำแม่บอกอยู่แต่เขาแบบบอกแม่ไง
มันโดนแล้ว <laughs> ผมเรียกหา โอเคครับ ตามครับภายในเพิ่มทางนึง
เขาบอก พ่อกับแม่น่ารักขึ้นเก่าละแม่ปากหวานนะน้องแหม่มนี่จุ๊บจุ๊บที่30เจอกันไหมล่ะมาดวลกันหน่อยมาใครจะดวลมาอยากเจออยากเจออยากเจอ
โอเคทายเบอร์ผมไม่ได้ ภายใน
มาคนไหนจะมาเจอวันที่30หน้างานเลยจองโต๊ะเลยนะคะ ซื้อบัตรหรือยัง EP 3น่ะ PU น่ะ ส่งท้ายปีเก่า พร้อมจับของขวัญรุ่นแบบรั่วๆในฉบับความรั่วสั่งมา แต่งตัว colorful แต่งตัวสวยเซ็กเอ็กแตกได้ทุกอย่าง colorful ใครจะแม่คนไหนจะเปรี้ยวจะสวยจะเซ็กเอ็กแตกแบบไหนก็ได้เพราะตุ่มอยากเบิงแต่งมา
อยากเบิ่งเปรี้ยวๆ
เปรี้ยวอย่างเปรี้ยวหมูเปรี้ยวโคบอกขึ้นแหนมนี่บ่
บ่ บอกว่าไปตัว
<laughs> จีเบิงเปรี้ยวๆโอเค
เออเปรี้ยว
พ่อก็น่ารัก
เซ็กซี่
บอกบ่อยก็ได้มาด้วย30เขาส่งกำลังใจเข้ากลุ่มเดิมพ่อตุ้มบอกว่าไผมาหนังงานต้องขอเซ็กซี่เท่านั้น
พอเลี้ยวไปนี่ปุ๊บเบิ่งระยะไกลก็ให้เซ็กซี่แบบระยะไกล
พ่อจะไม่ได้เปิดอันไฟแต่ไหนมันคือว่าเขา
เปิดมันออกสีฟ้าอ่อน ออกสีฟ้าหรือสีม่วงอ่อนๆแบบน้อย
มันคือจะปิดแบตจะหมด แม่รอในกลุ่มแล้วค่ะ บักนาวเด้ว่าสันไหนลุงว่าอยากเบิ่งเปรี้ยวบักนาว
ว่าได้ลูกน้องว่าได้ ต้องเปรี้ยวต้องเปรี้ยว
ต้องคล้องคอเกาะอกเท่านั้นนะโชว์ดุงโชว์ดือ
เออ
สาวกอุ้มรักเราโชว์ดือมาเลยค่ะ
ตูดเป็นตูดกกขาเป็นกกขา
คือบอกว่านมเป็นนมดากเป็นดากสันจะไปกกขาไปกกขาอีหยัง
บัว คอยมากเบิ่งกกขาตัว
จะมักเบิ่งกกขา
แม่น
เปรี้ยวบักนาวหรือบักสมพ่อตุ้ม คุณเตรียมซาลน แม่ดอกสิแต่งสวยเด้อบาดนี้ ต้องเปรี้ยวพี่แต้มเนี่ยเปรี้ยวอยู่แล้วพี่แต้มเขาแต่งตัวเขาออกเป็นสาวเปรี้ยว ไม่หวานค่ะเพราะตุ้มขอดูเปรี้ยวๆบอสพีเขาเชิญเพื่อนเขาด้วยนะผู้บ่าวเยอะนะผู้บ่าวเยอะ
ขอดูเปรี้ยวๆก็ไม่หวาน
จัดสคริปต์เองมากันหลายๆเด้อคุณว่าบอสพี่เขาจัดสคริปต์เองร้องเองผู้เดียวว่ามัน50เพลง
ป้า สด
ถ้าฟังกันนะหูสีกันไปเลยทีเดียวเมื่อคืนนี่ได้ซ้อมตัวเห็นป่ะ
ป้า
ซ้อมจนฮอดตี 3ตี4ก็มานอน
สด
ให้สองบอสร้องสี่ภาค เว้ยจะไปถามเขาสี่ภาคเอียงมันเตรียมหา10เพลงมาแล้ว
มันร้องเพลงเดียวมันก็เป็นสี่ภาคแล้วบ่ต้องห่วง
เมียมันหัว แม่เจ้าได้ลูกเขยปัวผีบ้าแต่ว่า <laughs> เจ้าเพิ่งรู้ที่ว่าลูกเจ้าป้วงกันนะ ลูกเขยเจ้าก็เป็นบ้าแต่ สิทวงลูกไส้ว่าเจ้าก็ได้ลูกเขยบ้าแต่เป็นพวงแต่ว่า แม่เฒ่าร้องเพลงมาขึ้นเถอะคนนั่งสัตว์เต้นท่ากันนะปกติอยากหัวก็ร้องเพลงกัน เอียงก็ฮักน้องตอนเมานะ
มีฮอดร้องเพลงตัวนี้ใช่
ร้องเพลงก็มาขึ้นเพศจุ่มเพศใจคู่กับเฒ่าดองตัว
ป้า ไหล
ก็สิพ่อเนี่ย
บึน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 
แต่บ่ไลฟ์สดให้คนเบิ่งซื้อปาร์ตี้กันอยู่นี่แหละ จนว่าตี 2
บึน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 
ว่าสิ ลูกเขยน่ารักเข้ามาก็ได้หัวเลยแต่ค่อยมีคลิปค่อยมีคลิป
จริง จริงจริง
ใครอยากดูคลิปก็ปักหมุดรอที่ช่องอุ้มแม่อุ้มรักได้เลย เขามีเพลงครูพร้อมปล่อยน้ำใส่หน้าน้อง
ว้าคนเก่ง
คอยเห็นตะลูกเจ้าลองวางสั่นมันบ่บอกเข้ามาหน้าจากเทีย คอยท่ายจนขอยประกาศลง จะได้คอยลองแต่ความเดียวเอ้า อันหมอลำเขาพาลองสิแม่มสั่น คอยเรียกว่าลงหัวมันดอกนานทุกคนอย่าเบิ่งคลิปซะเลย
บอกเพิ่นนำมาเรียนว่า ใส่ชุดเปรี้ยวๆนี่ เปรี้ยวนี่คือเปรี้ยวรูปลักษณ์เด้อมันเปรี้ยวกินเด้อ
พอต้องบอกว่าอย่าเปรี้ยวกินมาให้เปรี้ยวแบบรูปลักษณ์ ส่วนเราอยู่หอดอยู่แต่ว่าเราว่าจังใด แล้วว่าสิไปงานน้ำลูกไผ่เหมือนเดิม สิที่มาพี่กับพรไว้เนี่ยเลย สิไปอุตรดิตถ์น้ำก้อย แต่ว่าพี่ๆเขาไปงานกับลำไยกันนะแล้วเขาก็ไปแล้วกลับมา แม่อย่าละปล่อยออกมาเลย ลูกจะสิว่าอย่างจะไว้เบิ่งงานจะมีข้อแลกเปลี่ยน <laughs> คอยทายไว้ว่าคอยไว้เบิ่งคลิป
เนี่ยก็
คอยทายไว้ตั้งหลายเพลงครู มัน